สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวงนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีกันนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปี 2565 นะคะ รอบนี้เนี่ยมาถึงราศีกันแล้วนะคะ ใครที่อยากจะดูแบบละเอียดนะคะ ดูเฉพาะดวงของตัวคุณคนเดียวนะคะ ละเอียดแบบเขาเรียกว่า วันเดือนปีเกิดนะคะ ในรอบ 30 วันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างในรอบ 7 วันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์นะคะ ชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ 12 เดือน 12 ปีนะคะ อนาคต 12 ปี แล้วก็ย้อนหลังอีก 12 ปีนะคะ ก็ถ้าสนใจดูดวงแบบนี้แบบละเอียดแบบที่ พี่อุ้มพูดนะคะ ก็ add ไลน์ไว้เลย a-m8989 แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะคะ การดูไพ่นะคะอาจจะมีสลับฝั่งกันบ้าง แล้วก็ไม่ตรงบ้าง ให้ความสัมพันธ์กับไพ่นะคะ แค่ 50% ถึง 70% ก็พอนะคะ เพราะว่าการที่เราเอาไพ่นะคะ ไปตัดสินใจในชีวิตจริงนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี เอาไปฟังประดับความรู้นะคะ ไกด์ไลน์เป็นแนวคิดเล็กๆน้อยๆว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็เป็นได้ ถ้าหากว่าเรามีบุญนะคะ หรือว่าถูกโฉลกกับหมอดูเนี่ยมันก็อาจจะแม่นนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าดูโดยทั่วๆไปอ่ะ ให้สังเกตเวลาที่คุณไปเสี่ยง CMC ดูอ่ะ เวลาที่เขาให้ไปแทงหวยอ่ะ เวลาที่คุณได้เลขคุณถูกไหมอ่ะ ถ้าคุณไม่ถูกก็นั่นแหละประมาณนั้นเลยนะคะ ไพ่ก็เหมือนการเสี่ยง CMC เนาะ เป็นการเปิดไพ่ เป็นการอธิษฐานของหมอดูนะคะ แค่คนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเอาไปตัดสินเรื่องจริงๆจังๆในชีวิตไม่ได้นะคะ แต่ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวแบบวันเดือนปีเกิด มันจะเป็นการแนะนำชีวิตและเราสมควรที่จะแก้ไขปัญหาอย่างไร ชีวิตความรักฉันจะเป็นอย่างไรคู่แท้คู่เทียมดูได้หมดเลยนะคะ อ่ะมาชาวราศีกันนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม ณตอนนี้นะคะ ชาวราศีกันไพ่ตัวตนของคุณเนี่ยอยู่ประมาณ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนี่คือหยิ่ง เอาแต่ใจตัวเอง รู้สึกโดดเดี่ยวเนี่ยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นผู้แพ้แหละ รู้สึกเหมือนตัวเองอะดวงตกแหละ โดดเดี่ยวแหละ เหมือนสู้อยู่คนเดียวอะค่ะ แล้วก็มันเหมือนมันมีปัญหา มันเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงดวงตก คุณต้องสู้ คุณต้องแบกรับ แล้วมันเป็นความสู้แบบเด็กๆอะคุณไม่ได้มีความเก่งกล้าพอ คุณไม่ได้มีความสามารถแบบ The Emperor ไม่ได้มีความมั่นคงขนาดนั้น มันเป็นไพ่เด็กดาบนะคะ เด็กดาบก็คือแบบสู้ไปในตามสถานะของเด็กอะค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องราวของความรักก็จริง เรื่องของการงานก็จริง เรื่องของการเงินก็จริง คือสู้ในแบบฉบับของ ความสามารถของฉันที่มี แต่มันไม่ใช่เป็นแบบ The Emperor นะคะ เป็นไพ่เด็ก เพราะฉะนั้นคุณก็สู้ในแบบฉบับของตัวเอง เอาแต่ใจ นิสัยเด็กๆ อะไรประมาณนี้ คุณอาจจะมีการโยกย้าย หรือมีการย้ายที่ทำงาน ออกไปทำงาน มีการเดินทางออกไปทำงาน หรือว่ามุ่งหน้าออกจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างนะคะที่มันมีความแตกต่างนะคะกับความรักของคุณ มันมีเรื่องราวของรักสามเศร้า มันมีความลังเลใจนะคะ มันมีการถูกทำร้าย การถูกหักหลังนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยรักใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นผู้หญิง ที่อาจจะมีความต่างกับคุณนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เป็นรักสามเศร้า third party คุณลังเลใจไม่รู้จะทำยังไง คุณรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอ่ะ เหมือนโดนทำร้าย เหมือนโดนถูกหักหลัง เหมือนโดนแทงข้างหลังโดยไม่รู้ตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าปิดกั้น ตั้งกำแพง หรือเลือกไม่ถูก อย่างแรกอาจจะมีการลังเลใจนะ โลเลลังเลใจไม่รู้จะทำยังไงดี ก็ยังเป็นความรู้สึกของเด็กๆอะค่ะ ที่ยังรู้สึกยังมีความลังเล ยังมีความไม่แน่นอน เดี๋ยวตัดสินใจแบบนี้ เอ๊ะ หรือว่าตัดสินใจแบบนี้ แล้วก็มีการเลือกไม่ถูกอีกนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกหนักใจ แล้วก็รู้สึกท้อใจ แล้วก็แบบเหมือนไม่ไหวแล้ว กลัวเลือกผิดด้วยอะไรด้วยนะคะ แต่ปัญหาของคุณเนี่ยมันยังเป็นปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้านะคะ มันเหมือนกับว่าคุณอยากจะเจอใครสักคนหนึ่ง หรือว่าคนที่คุณคบ หรือว่าคนที่คุณดิว หรือว่าคนที่คุณมอง หรือว่าคนที่คุณเฝ้ารอเนี่ย มันเป็นคนที่มีความมั่นคงทางหน้าที่การเงิน การงาน ดูมีฐานะแหละ ดูมีความมั่นคงนะคะ แต่ทีนี้มันเป็นปัญหา ปัญหาในที่นี้คือมันเป็น third party มันเป็นการเลือกระหว่าง2คน3คน คุณเฝ้ารอแบบด้วยความแบบ มีความหวังอะว่าคนคนนั้นน่ะ คุณจะได้ใครสักคนหนึ่งที่มาเป็นคู่ของคุณนะคะ คุณจะได้ใครสักคนหนึ่งที่จะมาอยู่คู่กับคุณดูแลคุณ support จิตใจคำพูดคำจาเรื่องเซ็กคืออยู่สามารถดูแลกันไปจนแก่เฒ่าจนตายอะไรเงี้ยแต่คุณเลือกไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงนะคะแล้วก็ความรู้สึก มันเหมือนว่าการรอคอยครั้งเนี้ยมันเป็นการผิดหวัง มันเป็นการรอคอยที่ไม่สมหวังอ่ะมันดูพังทลายมันดูไม่เป็นจริงมันดูแบบ อ้าวหวังแหละแต่ว่ามันไม่เป็นจริงนะคะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่า มันเป็นการตัดสินใจผิดเพราะว่า คุณน่าจะไปหลงนะคะตัดสินใจผิดหลงมัวเมาอะไรบางอย่างมุ่งหน้าไปที่การทำงานการหาเงินนะคะความรับผิดชอบการส่งเสียคนอายุน้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ และก็รู้สึกเหมือนแบบคืออยากเดินหน้าต่ออยากเดินทางไกลหรือว่าอยากซื้อรถอะไรนะตอนนี้นะอยากจะเดินทางไปหาใครสักคนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้พูด คุณสถานะโดยรวมเนี่ยคุณโดดเดี่ยวนะคะสังเกตดูนะคะคุณโดดเดี่ยวไม่ได้มีไพ่ความรักไม่ได้มีไพ่ความสุขคุณอยากมีความสุขนะแต่คุณลังเลใจ เหมือนคุณรอใครสักคนหนึ่งแต่ว่าคนคนนั้นน่ะมันก็เหมือนกับว่าไม่มามันทำให้คุณรู้สึกผิดหวังนอนไม่หลับทุกข์ใจไม่รู้จะเอายังไงยังคงเฝ้ารอความรัก อยากได้ความรักอยากให้ใครบางคนกลับมา อยากเดินหน้าต่ออยากสานต่อกับเขาคนนั้นน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าที่คุณรอนะคะคุณรอคนหลายๆคนมันเป็นการรอคอยทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าทุกๆคนทำให้คุณผิดหวังหมดเลย ไพ่ The Devil คือคู่ที่คุณคบคู่ที่คุณดิวเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นคู่แบบคู่ที่ทำให้เราเสียใจอะเนี่ยมันจะมีการติดต่อถ้าคุณไม่ติดต่อไปเขาก็จะติดต่อมานะคะ อาจจะได้มีการพูดคุยกันหลังจากที่รอนะคะคุณอาจจะทนไม่ไหว ก็เลยติดต่อหาเขาหรือไม่งั้นเขาอาจจะส่งข่าวมานะคะ <coughs> แต่ทีนี้เนี่ยพอเขาส่งข่าวมาแล้วคุณมีความรู้สึกว่า คุณมุ่งหน้าหาเงินนะคะแล้วก็มุ่งหน้าไปที่การทำงานลาภยศชื่อเสียงดีกว่านะคะแล้วก็รู้สึกไม่อยากผูกมัดอะไรกับใครนะคะมีความรู้สึกว่า บางทีนะตอนนี้บทสรุปแล้วพอคิดไปคิดมารู้สึกเหมือนไม่อยากผูกมัดอะไรกับใครอยากจะ อยู่เป็นโสดอยากเป็นอิสระ นะคะมุ่งหน้าไปที่การทำงาน นะคะณตอนนี้จากที่เคยรอแล้วก็ผิดหวังแล้วไม่รู้จะตัดสินใจยังไงไม่รู้จะเลือกใคร ในใจลึกๆอะเหมือนหลงรักคนเก่ายังรอคนเก่าอยากเดินหน้าต่อแต่คุณไม่มีความสุขเขาไม่ได้พูดกับคุณต่างคนต่างเงียบไปคุณได้แต่เฝ้ารอ แต่ทีนี้ คุณยังโหยหานะคุณยังรู้สึกเหมือนอยากจะได้เขาอยู่นะคะแต่พอสุดท้ายแล้วพอเขาส่งข้อความมานะคะหรือว่าติดต่อคุณมาคุณกลับ ไม่อยากจะได้เขานะคะ คุณกลับ อยาก เป็นอิสระอยากมุ่งไปที่การทำงาน มี passion อยากมีครอบครัวอยากกลับไปเป็นครอบครัวเหมือนกันนะคะแต่ passion ตรงนั้นน่ะมันเหมือนกับว่ามันเป็นความรักที่มันพังไปแล้วอะเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า มันมีคนบางคนที่เจ้าชู้นะคะ คนที่เคยรักคนที่คุณเคยรักเขาเจ้าชู้ประมาณนั้นเลยนะคะเป็นมีตัวเลือก มันเป็นความรักที่ต้องสู้ คือนะตอนนี้ passion เนี่ย คือ passion มันน่าจะไปอยู่ที่การทำงานมากกว่านะคะ เอาพลังทั้งหมดที่มีนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณจะโชคดีแหละ แต่ว่ามันจะเป็นโชคดีในเรื่องของ การทำงาน ถ้าเป็นความรักเนี่ยมันเป็นความรักที่มันเลือกไม่ถูก หรือไม่งั้นนะคนที่คุณรักเนี่ยเขาเลือกไม่ถูกว่าจะรักใครนะคะ ก็คืออยากเป็นครอบครัวเหมือนกัน แต่ก็มีตัวเลือกเยอะ หรือไม่งั้นคุณก็อาจจะมีตัวเลือกเยอะไม่รู้จะไปลงเอยกับใครก็เลยปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะตอนนี้ เนี่ยคือคุณมีความรู้สึกว่าคนที่คุณชอบอ่ะคือมันต้องสู้อ่ะมันต้องสู้ แต่อาจจะชนะด้วยนะ เขาเป็นคนใจดีนะคะคนที่คุณจะต้องเจอเนี่ยแต่ว่ามันเป็นอุปสรรคนะมันเป็นแบบ เนี่ย สุดท้ายแล้วนะคะไพ่ Judgment บอกว่าคุณจะได้รับชัยชนะจากการงานนะคะแล้วก็อาจจะได้รับชัยชนะจากเรื่องของความรักด้วยนะคะ แต่คุณต้องลดอีโก้ของคุณลงนะคะลดอีโก้ลดความดุนะคะลดความถือดี อะไรประมาณนี้ ลดคำพูดความแข็งกระด้างต้องลดลงนะคะชาวราศีกันนะคะชาวราศีกันเนี่ยเป็นคนที่รักใครแล้วก็รักจริงแล้วก็มีความหนักแน่นนะคะเวลาที่คุณผิดหวังนะคุณก็จะมีความรู้สึกว่า เอ้าทำไมเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเอาถ้าอย่างนั้นขอเป็นบทสรุปของชาวราศีกันแล้วกันนะคะว่า3ใบชาวราศีกันน่ะจะมีแนวโน้มไปอย่างไรบ้างนะคะกับความรักครั้งนี้ค่ะคือมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่ได้ลงเอยอะไรกับใครอยากมีครอบครัวเหมือนกันแต่ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาดีกว่าเพราะว่าเหมือนเราเคยรอคอยแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้สมหวังมันทำให้รู้สึกว่าเสียใจแล้วก็พังทลายนะคะอ่ะดวงความรักของคุณ3ใบบทสรุป นั่นไงความรักของคุณคุณแขวนไว้คุณไม่เอาแล้ว อยู่เฉยๆดีกว่านะคะ เดินออกจากความสัมพันธ์ไม่อยากมอบใจให้กับใครอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เนี่ยอยากมีครอบครัวที่มีความสุขอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แต่หาทางออกไม่เจอ หาทางออกไม่เจอไม่รู้จะทำยังไงนะคะมันยังมัวหมองอยู่เลยในเรื่องของความรักอ่ะความรักยังไม่ส่องสว่างมาหาคุณเลยนะคะ เนี่ยคุณน่าจะมีความ คุณน่าจะหวังจากใครสักคนหนึ่งแต่มันเหมือนกับว่า มันอยู่มืดมัวมันยังไม่มีแสงสว่างมัน เหมือนประมาณว่ายังไม่พร้อมเขายังไม่พร้อมไม่งั้นคุณก็ยังไม่พร้อมนะ คนที่คุณรอหรือว่าคนที่คุณรักคนที่คุณอยากเป็นครอบครัวเขารักคุณไหม ขอไพ่3ใบ ไพ่3ใบ เขารักคุณไหม คือคนที่คุณรักคนที่คุณรอเนี่ยเขาตัดสินใจไม่ถูกนะคะแล้วเขาก็ปิดกั้นบล็อกใจ นะคะบล็อกใจ มีกำแพงกับคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาปกปิดนะคะที่ไม่ได้บอกคุณนะคะมีอะไรที่มันแบบมันมีความรักที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นที่ไม่สามารถบอกใครได้อะไรประมาณนี้นะคะว่ามีคนรักเขาอยู่นะเขามีคนรักมีคนมีใจให้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเขามีคนของใจของเขาแต่ว่ามันเป็นคนรักที่ เขาเรียกว่ามันปิดบังซ่อนเร้นอะ แล้วในอนาคตนะคะคนที่คุณรักเนี่ยเขาจะเอ็นเอียงมาหาชาวราศีกันไหมอ่ะ ในอนาคตนะคะไพ่3ใบ ก็คือ มันเป็นไพ่ของตัวเลือกอะค่ะคือเขาคิดว่าคุณน่ะเป็นตัวเลือกแล้วทีเนี้ยถ้าหากว่าคุณดีพอเขาก็ จะมอบใจจะแต่งงานแล้วก็จะมอบความรักให้คุณแต่คุณต้องดีพอต้องเพียบพร้อมจนสามารถที่จะแบบดึงดูดให้เขาเลือกคุณได้นะคะไพ่3ใบเนี้ยเป็นไพ่ที่คุณต้อง perfect พอเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่แห่งการทะเยอทะยานแล้วก็ต้องเป็นคนที่ดีมากพอถึงจะดึงดูดคนคนนี้นะคะไปแต่งงานได้เนี่ยแล้วในอนาคตอ่ะถ้าหากว่าคุณมีดีพร้อมขนาดนี้เขาจะไปแต่งงานกับคุณและรักคุณมากนะคะเพราะฉะนั้นนะคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะชาวราศีกันย์นะคะ ในอนาคตเขามีเกณฑ์รักคุณเห็นไหมแต่ว่าคุณต้องดีก่อนนะคุณต้องดีพอต้องเก่งพอต้องทำให้ถูกใจเขาอะค่ะ นะคะสำหรับชาวราศีกันนะคะดวงความรักของคุณประจำเดือนสิงหาคมก็เป็นแบบนี้ขอให้คุณนะคะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ